สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับนำเชียร์พารวยเด้อครับพี่น้อง คลิปนี้ก็มาตามกันต่อครับพี่น้องเนาะตำลาว ครับงวดวันที่ 15 มกราคม 68 ครับ คลิปนี้ก็จะพาพี่น้อง FC ตามต่อตำลาวของพ่อชนินเด้อครับผม ครับงวดว่าหัน เลขบนกันล่างเพิ่นเข้า87ครับพี่น้องเนาะแต่ว่าก็มีเลข10ล่างเพิ่นขึ้นบนครับผม33ครับ นี่แหละครับผมจังใดเดี๋ยวมา ตามกันต่อครับผม แนวทาง ตำลาวพ่อชนินครับงวดวันที่15เด้อครับผม ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขกับพ่อนำเชียร์พารวยก็ขอขอบพระคุณพ่อชนินครับผม ไปรับชมรับฟังตำลาว กับพ่อกันเลยครับ พ่อครับนำเชียร์พารวยสวัสดีพ่อชนินครับผม
สวัสดีครับนำเชียร์พารวย
ครับผม คลิปนี้ก็มา ตามต่อครับผมแนวทางตำลาวครับว่า
ครับ ไอ สูตรเก่านะครับมัน ส่วนมากมันจะไปบนไปล่างนะครับสูตรเก่า
ครับผม
ครับที่เนี่ยที่ผมบอกก้าวมาเชียร์ว่า ไอที่สูตรปักหลักไอ10 หน่วยนะครับ
ครับ
ที่ครับที่ผมบอกว่ามันยังไม่เสร็จนะครับตอนเนี้ย
ครับ
ครับตอนเนี้ยผมทำเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ
อืมครับ
เพราะว่า ครับ ผมย้อนไปประมาณ20 งวดนะครับ
ครับผม
คือครับคือว่า ใช้เลข อย่างหลักสิบก็จะมี2 สูตรแล้วมาชนเด่นหลักหน่วยมี2 สูตรแล้วมาชนเด่น
ครับ
ครับ ที่เนี่ย ย้อนหลังไป20 งวดนะครับมันจะผิดอยู่ประมาณ5 งวด
อืมครับ
ครับแล้วครับแล้วล่าสุดเนี่ยมันเดินมา7 งวดแล้วครับ
เดินต่อเนื่องใช่ไหมครับ
ครับใช่ครับที่เนี่ยผมก็เลย ตัดสินใจไม่ถูกว่า ผมจะใช้สูตรใหม่หรือสูตรเก่าดีทีเนี้ยผมจะใช้สูตรใหม่นะครับเพราะว่ามันจะง่ายนะครับมันจะเล่นง่ายกว่า
ครับ
แล้วครับแล้วผมก็จะลงสูตรเก่าให้ FC ดูนะครับ
ครับผม
เพื่อ FC จะสนใจสูตรเก่านะครับ
ครับ
ครับ
สุด
ส่วน เดี๋ยวผมขอเริ่มเลยนะครับ
ครับพ่อ
ครับ10บนนะครับ มันชนกันมันจะได้อยู่สี่ตัว มันก็จะมี9012
9012
ครับหน่วยบน1358
1358
ครับใช่ครับ ผมจะจับให้6ชุดนะครับ
ครับผม
เพราะว่ามันจะมีทั้งหมดอยู่14ชุดนะครับ
ครับ
แต่ว่าผมจะดึงเด่นมาแค่6มันก็จะมี01 08
01 08
11 18
11 18
21 28ครับ
21 28
ครับ ผมจะเน้นไปที่08 18แล้วก็28นะครับ
ครับผม
ครับ
08 18 28
ครับใช่ครับ ทีเนี้ยไอ้สูตรเก่านะครับไอ้ตัวเด่นมันได้670นะครับ
670
ครับส่วนตัวประกบมันก็8912
8912
ครับใช่ครับ เดี๋ยวผมจะขอลง เลขดับให้สัก2ตัวนะครับ
ครับผม
ครับเพราะว่ามันเป็นเลขดับบนนะครับ
ครับ
ครับมันได้3กับ4นะครับดับบนนะครับ
ดับบน3กับ4
ครับใช่ครับ ผมถึงไม่จับเลข3ด้วยนะครับ
ครับพ่อครับผม
ครับ ก็ไอ้เลขดับนี่ก็เดินดีนะครับ
นี่ครับ 3กับ4ไม่มีในบนครับผม
ครับ แต่ว่า ถามว่า16ชุดเนี่ยครับผมก็ ไม่อยากให้ FC ทิ้งนะครับเพราะว่า ผมก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะ ตัดถูกตัวหรือเปล่าหรือว่า ตัดผิดตัวอะไรประมาณเนี่ยครับ
ครับ
ครับ16ชุดมันก็ถามว่ามันไม่เยอะหรอกครับเพราะว่ามันตรงๆนะครับ
ครับผม
ครับส่วนตัวที่ผมเน้นให้ถ้าชอบก็ เยอะหน่อยนะครับ ส่วนที่ไม่ได้เน้นก็กันๆไปนะครับ
ก็จะเน้นไปที่ติด8นะครับผมนี่
ครับ
นะครับผม ไอ ตัวที่วางล่าสุดนี่เป็นสูตรเดิมใช่ไหมครับ
ที่
670
อ๋อใช่ครับใช่ครับสูตรเดิมนะครับสูตรเก่านะครับ
ครับ 670แล้วก็ประกบ8912ครับ
ครับใช่ครับ
นี่ครับผมเดี๋ยวให้พี่น้องเบิ่งเปรียบเทียบ
ครับ ครับส่วนเลขล่างนี่ก็หลุดหมดเลยนะครับ <laughs> ครับก็เลขล่างก็เดี๋ยวหยุดก่อนครับเพราะว่า
ครับ
มันต้องหาใหม่นะครับมันหลุดหมดแล้วนะครับ
ครับผม
ไม่ว่าหลักสิบหลักหน่วย
เน้นไปที่เลขบนครับผม อาจจะกันล่างไว้นำครับพี่น้องเนาะ ครับ เป็นชุดเน้นบนนี่แหละครับ
ครับ เดินมาแล้ว 7 งวดนะครับ
ครับ
ครับ นี่งวดที่ 8 ก็เป็นงวดแรกของผมนะครับ
ครับผม เอา นำเชียร์พารวยก็จะรบกวนพ่อเท่านี้เด้อครับพ่อ
ครับ
ขอบพระคุณพ่อชนินครับผม สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
เอาครับพี่น้องครับผม ตำลาวครับพี่น้องเนาะ สู้กันต่อครับพี่น้องครับ สู้กันต่อครับ ในงวดวันที่ 15 มกราคม 68 ครับ นี่เป็นสูตรใหม่เด้อครับผม 10 บน 9012 ครับผม หน่วยบน 1358 ครับ สองตัวบนก็จะมี 01 08 11 18 21 28 ครับผม พ่อจะเน้นไปที่ 08 18 28 ครับ ถ้าเป็นสูตรเดิมครับพี่น้องเนาะ 10 บนจะเป็น 670 ชุดประกบก็จะเป็น 8912 อันนี้ว่างให้พี่น้องเอฟซีพิจารณาเบิ่งครับผม แต่ว่าพ่อก็เน้นไปที่เป็นสูตรใหม่นี่แหละครับผม ครับ แล้วก็เลขไม่น่าลงทุนหรือว่าเลขดับบนเด้อครับผม 3 กับ 4 ครับผม ดับบนครับพี่น้องเนาะ นี่แหละครับ ตำลาวพ่อชนิน เอา ท้ายคลิปนี้ นำเชียร์พารวยกะขออวยพรให้พี่น้องเอฟซีโชคดีเด้อครับผม ครับ ตำลาววันจันทร์ครับพี่น้องเนาะ 15 มกราคม 68 โชคดีโชคหมานไปนำกัน สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้เด้อครับพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้าครับผม แนวทางเด็ดครับ บ่ว่าจะเป็นคลิปรวมเซียนครับผม หลายๆ สำนักพี่น้องเอฟซีก็เบิ่งตัวเด่นเทียบเด่นเทียบชนไปครับผม สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ